ท่านนายกจะกลัวไปใหญ่ น้องยังไม่กลัวเลย ท่านคะ พร้อมเมื่อไหร่หลอยเมียมาเสียตัวค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> อ่ะ เปิดเพลงต่อไปมาเลยค่ะถ่ายรูปไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเพลงนี้มอบให้กับทุกๆท่านนะคะหอยโคราช โอละนอพี่ชัย เคยได้ยินกันบ้างไหมรำไทยทำนองโคราชบ้านฉัน มันเป็นลำแหวกแหวกจะแหวกขนาดไหนนั้นขอให้ท่านจงรับฟังนะแฟนแฟน จ้า อะ อะไรนะคะ โอ้ยได้เจอคุณแม่ด้วย